สวัสดีครับ สวัสดียามแลงท่านนะครับ พบกับบ่าว SURIYA Channel ครับ นี่ก็มาได้มาเช็คน้ำนะครับพี่น้อง เป็นสวนมันแกวนะครับ ครับเป็นระบบสปิ่งเก้อครับแถวนี้ ส่วนนี้นะครับเป็นระบบสปิ่งเก้อนะครับ งามนะครับพี่น้อง เม็ดมัน สีม่วงนะครับ อยู่กลางสวนนะครับตอนนี้ มาเช็คน้ำสองคนครับ ฟาร์มมันแกว สวยใสครับเช็คน้ำนะครับเช็คน้ำ นะครับผม ขานุ่มก็นะครับรอเบิ่งกันครับว่ามีสปิ่งเก้อตัวไหนนะครับเสียนะครับถ้าเสียแล้วก็ซ่อมนะครับผม ครับโอ้น้ำเข้าประเทศเขานะครับพี่น้องแห้งนะครับ เก่งๆครับประเทศเขาเอ็ดนะน้ำแรงครับผม น้ำแล้วก็มีลมมาพร้อมมันนี่นะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปเปลี่ยนแล้วครับอันนึงแล้วก็ผมขี่ออกมานะครับ เพราะว่ามาไล่ตีเคลียร์มันแกวนะครับแล้วก็เช็คน้ำพร้อมนะครับเปิดน้ำ เช็คน้ำดีๆนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ โอ้ยอดนะครับเป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาพัดเป็นตาแซ่บพี่น้องในหุ่นนะครับ เคลียร์มันแกวนะครับ แดงไปไล่พี่น้อง เด็ดยอดแล้วพัดคือผักบุ้งนะครับ ตอนนี้ตะเวนก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ ขี่รถ จอห์นเดียนะครับคันเล็กๆนะครับมาเช็คน้ำนะครับ คือว่ามาตีเคลียร์มาแก้วแล้วครับแต่ต้อง นายจ้างเปิดน้ำแล้วก็ต้องเช็คเลยนะครับเช็คพร้อมนะครับผม บังเอิญที่เราไปตีนะครับไปตีเคลียร์มันแก้วตีตรงม่องสปิ่งเก้อนะครับพี่น้องนี่นะครับมันจะเป็นม่องนี้นะครับ ตีอ้อมสปิ่งเก้อนะครับ แล้วที่ก็พลาดไปที่ ไอ้ตัวใจน้ำนะครับอาจจะแตกอาจจะหักเขาก็เปลี่ยนนะครับผม นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นระบบสปิ่งเก้อนะครับ เพราะว่าสายน้ำหยดเบิดนะครับผม สายน้ำหยดแค่ เอามาแค่ 1,500 นะครับไร่นะครับผม นะครับ 1,500 ไร่ครับหลังจากที่เบิดแล้วก็ใช้สปิ่งเก้อเอานะครับ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยคุณละครับ พากันจอดเบิ่งน้ำครับ มองใดแตกมองใดนะก็ซ่อมนะครับผม ชมวิวนะครับชมวิวบรรยากาศ ป่ามันแกวนะครับ มันยอดน้องหงามันยอดเขายอดสีม่วงนะครับ พัดจะแซ่บครับ หาชมวิวนะครับพี่น้องนะครับ คิดว่าน่าจะปิดแล้วครับผมว่านะครับได้ เวลานะครับเลิกแล้วครับบัดนี้ว่าสิกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเขาตั้งระยะเวลาครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงนี่ ปิดประมาณ 2-3 มิลลินะครับ นี่ครับน้ำเริ่มค่อยๆครับน้ำเริ่มอ่อนละ นะครับเพราะว่าเช็คเรียบร้อยนะครับผ่านนะครับพี่น้อง ในอีกหลายเดือนครับตัวนี้ปลูกที่หลังนะครับพี่น้อง ส่วนนี้ปลูกที่หลังครับ ปลูกล่าหมู่เลยครับพี่น้องส่วนนี้ ต้องรอนะครับผม ต้องรอเก็บกู้ส่วนที่ปลูกก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องขอบคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม ไปแล้วครับคุณ น่าจะเห็นมองเตะนะครับผมว่านะ วิ่งมาแล้วครับ ผ่าน้ำเลยครับลุยน้ำไปเลยนะพี่น้อง โอ้ยนะครับป่านอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเข้าไป โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผม